สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะในโลกคริปโตก็ค่อนข้างฮือฮานะเพราะว่าตัว PayPal มีการมิ้น Stablecoin นะฮะจำนวน สามร้อย ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ฟังอีกครั้งนะฮะสามร้อย ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ สามร้อย ล้าน trillion นะฮะหลังจากนั้นพอมีการมิ้นเสร็จนะฮะก็มีการเผาทันที หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะมิ้นมาทำไมนะแล้วเผาไปทำไมก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการเผานะ stablecoin ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ market นะของตลาดคริปโตเนี่ยโตกว่าทองคำอีกนะฮะเพราะว่าทองคำนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ สิบห้า trillion นะเออมันก็จะทำให้ตลาดคริปโตเนี่ย FOMO ขนาดไหนนะถ้ามิ้นขนาดนี้บางคนก็เชื่อมโยงบอกว่าเนี่ยเป็นการซ้อม เขาเรียกว่าซ้อมมิ้นนะฮะซ้อมมิ้นไว้ก่อนนะถ้าเกิดมิ้นจริงอาจจะมิ้นเยอะกว่านี้ก็ได้นะเพื่อรองรับดอลลาร์ที่จะเข้ามาสู่ตลาดคริปโตก็ว่ากันไปเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นการมิ้นแล้วบริษัทมันค่อนข้าง no name เนี่ยนะฮะคนก็ไม่สนใจหรอกแต่เผอิญมันเป็นของ PayPal นะอ่านี่ก็ว่ากันไปนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นข่าวนะฮะกระดาน Coinbase List บี เอ็น บี ฮะ เข้าในกระดาน Coinbase ทำให้หลายคนเชื่อนะฮะว่าเออดิวนะที่จะมีการอภัยโทษคุณ ซี แซด เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่า Coinbase เนี่ยนะเขาจะไม่ list เหรียญอะไรก็ช่างที่มีปัญหาทางกฎหมายในอเมริกา ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเหรียญนั้นไม่มีปัญหาทางกฎหมายใดๆเลยในอเมริกาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะ list นะฉะนั้นเนี่ย บี เอ็น บี list แล้วฮะหลังจากมีปัญหานะฮะกับรัฐบาลของยุคของไบเดนนะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดได้รับการอภัยโทษในข่าวลือที่บอกว่าจะได้รับเอ่อใบ อนุญาตคืนอะไรคืนแล้วคุณ ซี แซด มาประกอบกิจการได้มาเป็นที่ปรึกษาอะไรก็ว่าไปเถอะนะแล้วแต่จะคิด นะหลายคนก็เชื่อมโยงฮะมันมาพร้อมกับนะฮะดราม่านะดราม่าแห่ให้ถอนนะฮะตัวทรัพย์สินออกจาก Binance นะก็สืบเนื่องมาจากวันศุกร์หรรษานะต้องเรียกว่าวันศุกร์หรรษานะเพราะมันจะมีคนอยู่สามประเภทฮะประเภทแรกก็คือเอ่อได้คนได้นี่เงียบกิ๊บฮะเพราะว่าคนแทง short เนี่ยได้แล้วนั่งยิ้มนะแต่คนที่เสียเนี่ยสินะฮะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่กับมีคนนึงเสียแล้วรู้สึกว่าไม่แฟร์เพราะว่าไอ้ตัว stop loss เนี่ยมันไม่ทำงานนะก็โทษนะฮะตัว Binance เองถึงความขัดข้องแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ออกมาเยียวยาแต่หลายคนก็บอกว่าการเยียวยาตรงนี้เนี่ยไม่สามารถชดเชยสิ่งที่เสียไปได้ก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเมาะเอ่อจัดตั้งม็อบฮะเพราะว่าผมเห็นหลายทวิตเตอร์ในต่างประเทศเนี่ยรณรงค์คนไทยก็รณรงค์นะก็เห็นกันนะฮะว่ากันไปวันนี้เองเนี่ยหลังจากที่ บี เอ็น บี ได้รับการ list เข้ากระดาน Coinbase ใน ยู เอส ที ซี ก็ขึ้นเล็กน้อยไม่รู้ขึ้นด้วยเหตุผลอะไรแต่ผมมองว่าเล็กน้อยฮะ เพราะว่าถ้าขึ้นแบบแท่งยาวๆโตๆนะฮะสูงๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีข่าวดีวันนี้นะผมก็เลยจะให้ดูเหรียญรากมะม่วงอีกเหรียญหนึ่ง คือมันก็เป็นเรื่องแปลกนะ ถ้าเกิดเหรียญเนี่ยมันทำสามเหลี่ยมใหญ่นะ แล้วมันเป็นรากมะม่วงเนี่ย ผลสุดท้ายมันต้องมีข่าวดีให้ขึ้นนะฮะ คือไอ้เหรียญนี้ก็รากมะม่วงครับทรงเดียวกับลูน่าเลย แล้วก็ทรงเดียวกับเหมือน เอ็ก อาร์ พี ไอ้ตอนที่มันรากมะม่วงตอนนี้ตอนพอหลังจากที่มันเขาเรียกไงอะราคามันไปสุดปลายสามเหลี่ยมแล้วมันพุ่งทุกทีโดยมีเหตุปัจจัยจากเรื่องข่าวนะ มันก็เลยเป็นกราฟสถิติที่เออ มันก็มีความแม่นยำอยู่พอสมควรนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหรียญหลายๆเหรียญโดยเฉพาะลูน่ากับชิบะนี่ก็รากมะม่วงนะ ตอนนี้เออต่ำกว่ารากมะม่วงแล้วฮะ รู้สึกจะรากมะนาวนะ ตอนนี้ไปเฝ้ารากมะนาวอยู่ ก็ ว่ากันไปนะฮะ อ่ะ เรื่องแรกเลยก็ถือว่าเป็นความฮือฮานะ ถ้าเกิดตัว stablecoin นี้หมุนเวียนในตลาดจริงๆ นี่ก็ market จะเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า stablecoin ตัวนี้ถูกมิ้นนะฮะ ในแพลตฟอร์มของ PayPal นะ อ่า นี่ก็ว่ากันไปสุดท้ายก็เป็นการเผาไปแล้วฮะ คือมิ้นเสร็จเผาเลยฮะ นี่ มิ้นเสร็จนะ เผาเลย อ่ะ จบนะฮะ นึกว่าจะอยู่ต่อเนาะ ตั้ง สามร้อย ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย อ่า ว่ากันไปนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องเขาเรียกไง เขาเรียกว่าความไม่พอใจนะฮะ มันก็มีดราม่านะ แต่เราไม่หยิบประเด็นดราม่ามา เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็รณรงค์นะ เห็นแพลตฟอร์มรณรงค์กันเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Facebook นะฮะ ที่เป็นคนที่ไม่พอใจนะกับการที่มันเกิดวิกฤตในช่วงวันศุกร์นะ เกิดเพราะอะไรเราไม่รู้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบ แต่หลายคนเนี่ยก็รณรงค์กันให้มีการถอนทรัพย์สิน ฉะนั้นการลงตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องดราม่า แต่มันไม่เยอะหรอกนะฮะ เพราะว่าปริมาณการถอนเงินเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเหรียญบิตคอยน์อย่างเดียวมันก็เหรียญอื่นด้วยนะฮะ ก็มีการ move ผมก็ไม่รู้ว่าใช้วิกฤตเป็นโอกาสหรือเปล่า เพราะมองว่า Binance เป็นอันดับหนึ่งมานานแล้วนะ หาวิธีสอยซะเลยนะฮะ ก็คือสอยโดยใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสในการตั้งม็อบ อาจจะเป็นม็อบจัดตั้งก็ได้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะฮะ เพราะขนาดลูน่าซีเราก็เป็นม็อบใช่ไหมฮะ ที่ไปกดดันตัว Binance ให้มีการเผา ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ว่ากันไปสำหรับคนในชุมชนนะ แต่อย่างที่บอกฮะว่าถ้าเมื่อไหร่ราคาขึ้นทุกคนจะเงียบลง นะฮะ ทุกคนจะลืมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปนะจำไม่ได้นะ พอดีได้เงินแล้วก็ลืมไปเลยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูหลังจากนี้ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลทรัมป์เนี่ยนะสามารถทำให้ชุมชนคริปโตยิ้มได้ ยิ้มแก้มปีหน้าบานไปหลายวันเนี่ยนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าทรัมป์ประสบความสำเร็จในการปิดนะฮะสิ่งที่ผ่านมาได้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ทำให้คนยิ้มขึ้นมาได้ แล้วก็สรรเสริญเยินยอก็จะยกนะฮะตัวทรัมป์เป็นเทพเจ้า อย่างที่บอกฮะ พอได้เราก็เชิดชูฮะ พอไม่ได้เราก็ด่านะ เป็นเรื่องปกติฮะ อันนี้ก็สังคมมนุษย์นะต้องทำใจนิดนึง อีกปัญหาหนึ่งฮะ ก็อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะ เป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าไม่รู้ คือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลอเมริกาเนี่ยยึดทรัพย์บิตคอยน์ได้ฮะ คือเอออเมริกานี่ก็ดีเหมือนกันนะ นะไม่ซื้อเองนะ ยึดเลยนะ ก็ไปยึดนะเจ้าพ่อสแกมเมอร์นะ ได้นะ ได้มา เอ่อหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันนะฮะบิตคอยนะตอนนี้นะฮะตัวสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือบิตคอยอยู่ สามแสน นะฮะ สามแสนสอง เอ่อ สามแสน นะฮะ สองหมื่นสี่พัน นะฮะบิตคอยแล้วนะนี่ก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่อยู่ในกระเป๋านะฮะของสหรัฐอเมริกาเองนะมีมูลค่าทั้งสิ้นนะฮะ สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอ่ะอันนี้ก็เป็นราคาเอ่อพอร์ตนะฮะของเอ่อของสหรัฐอเมริกานะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการโอนทรัพย์สินอะไรก็ว่ากันไปสำหรับเอ่อเขาเรียกว่ารักษากระเป๋านะฮะดูแลกระเป๋าก็ว่ากันไปฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็น ซี โอ ซี ซี นะซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลธนาคารนะได้ออกใบอนุญาตนะให้กับธนาคาร เอ่อธนาคารชื่อหนึ่งนะฮะเป็นเอ่อธนาคารคริปโตที่ได้รับการสนับสนุนฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นธนาคารคริปโตแรกหรือเปล่า จริงๆเนี่ยทุกคนรอนะฮะตัว Ripple นะฮะธนาคาร Ripple มากกว่านะก็รอลุ้นฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกนะอีกประเด็นหนึ่งผมก็จะให้ดูอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งนะที่เป็นสามเหลี่ยมใหญ่จริงๆเนี่ยตัวจวันเขาก็พูดมาบ่อยละผมก็เห็นนะว่าเขาโพสต์นะไอ้เหรียญเนี่ยแต่คือราคาฐานเนี่ยมันแพงไงตั้ง พันแปดร้อย นึกออกไหมราคาฐาน พันแปดร้อย นะแต่มันพุ่งไป เจ็ดพัน เนี่ยก็คุ้มอยู่แหละแต่มันก็เขาเรียกไงหน่วยมันไม่เปลี่ยนชีวิต คือตัวคูณมันน้อยมันไม่เปลี่ยนชีวิตนะคือตัวเอ่อไอเหรียญเนี่ยนะฮะ แซด อี เอ็กซ์ ไอ แซด อี ซี เนี่ยนะฮะ เออมันก็เป็นเหรียญที่ทำทรงเดียวกับลูน่าเลยนะถ้าเกิดเรามองนะฮะเปรียบเทียบอันนี้คือเว็บสองสตังค์ใช่ไหมแล้วเว็บหนึ่งสตังค์หนึ่งสตังค์ครึ่งแล้วก็ลากมะม่วงใช่ไหมหลังจากนั้นขึ้น เหมือนเหมือน X เหมือน เอ็กซ์ อาร์ พี เลย เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะ Solana นะ Luna อ่า Luna ยังไม่ขึ้นใช่ไหมชิบะเนี่ยทรงเดียวกันแบบนี้คุณไปดูกราฟเถอะนะฮะแทบจะลอกกันบ้านเนี่ย คือไอ้ช่วงที่มันรอตรงเนี้ยมันน่าเบื่อเพราะมันหลายปีบางทีมันก็หลายเดือนใช่ไหมฮะไอ้ตอนที่มันออกข้างตรงเนี้ยมันค่อนหน้าข้างน่าเบื่อแต่ถ้ามันพุ่งแล้วเนี่ยนะฮะ เมื่อไหร่มันพุ่งเนี่ยนะมันก็กำไร ไอ้ตอนลากมะม่วงเราก็บนนะเป็นหมีกินผึ้งเลยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดมันขึ้นแล้วเราจะเงียบกริบกันทุกคนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกฮะว่าถ้าทำทำให้ขึ้นแล้วทุกคนจะเงียบลงนะฮะแล้วก็สรรเสริญว่าทำนี่คือพระเจ้านะถ้าเกิดทำอยากเป็นพระเจ้าทำก็ต้องทำให้คริปโตขึ้นนะว่ากันไปนะฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าเมื่อทำสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งคือข่าวดีมันมา พอมันทำสามเหลี่ยมใหญ่ปั๊บนะฮะตัว Grayscale เนี่ยเขามีการเพิ่มนะฮะเหรียญนี้เข้าไปในการลงทุนในกองทุนเขาอะนะฮะก็ชื่อนะ Grayscale นะฮะเอ่อ Zcash เหรอนะ เออหรือ Xcash นะฮะเออ Trust นะซึ่งถือว่าเป็นตัวทรัพย์สินในกองทุนก็ทำให้ราคาทรัพย์สินพุ่งขึ้นเห็นไหม อันนี้แค่เปิดตัวนะเมื่อสิบสี่ชั่วโมงที่แล้วคุณดูนะเปิดตัวเมื่อสิบสี่ชั่วโมงที่แล้วนะพุ่ง อย่างที่บอกฮะเวลาจะพุ่งในวันเดียวเท่านั้นแหละมันมันต้องใช้เวลาหลายวันละไอตอนออกข้างเนี่ยใช้เวลาหลายปี แต่เวลาพุ่งเนี่ยใช้เวลาแค่วันเดียว มันพุ่งวันเดียวจริงๆนะเออผมก็เห็นหลายเหรียญใน เอ็ก อาร์ พี นี่ก็สามวันใช่ไหมฮะด็อกเนี่ยก็ประมาณสองวันสามวัน ฉะนั้นเนี่ยมันออกข้างจนน่าเบื่อแต่เวลาพุ่งมันพุ่งแค่สามวันเท่านั้นนะฮะฉะนั้นจงตั้งออเดอร์ทิ้งไว้นั่นแหละข้อสำคัญนะอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นเอกสารของ Solana อี ที เอฟ คืองี้ฮะตอนนี้เนี่ย Solana อี ที เอฟ เนี่ยใกล้ถึง deadline ก็คือ dead รู้สึกว่าจะ deadline วันนี้นะ ตอนนี้เนี่ยนะฮะยี่สิบเอ็ดแชร์นะกองทุนเอ่อได้มีการแก้ไขนะเอกสาร แปดขีด เอ เอกสาร แปดขีด เอ เนี่ยคือเอกสารชิ้นสุดท้ายนะฮะที่จะมีการเปิด อี ที เอฟ หมายความว่าถ้าเกิดยื่นตัวนี้แล้วเนี่ยเอกสารนี้เนี่ยนะก็จะเปิดใช้งานได้จริงแล้วนะเขาเรียกว่า paper สุดท้ายนะเมื่อมีเอกสาร เอส ขีด เอ สิบสอง บี เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในระบบนี่แสดงว่าใกล้แล้ว อ่าเขามองว่าใกล้แล้ว ผมก็เลยมองไงว่าไอ้ไอ้ที่บอกว่าจะไปให้ถอน สิบเก้า บี ขีดสี่ นี่คงไม่ถอนแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าถอนเนี่ยเขาจะไม่เดินต่อประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยผมก็มองนะ กองทุนอาจจะบอกว่าเฮ้ย แกจะมาให้ถอนอะไรจนมันจะอะไรกันนะเขาเรียกว่าผีจะเผาผีจะถึงเมรุอยู่แล้วอะ เออนะฮะจะมาถอจะมาบอกว่าเฮ้ยนะแกถอยไปก่อนนะกลับไปสวดอภิธรรมอีกรอบหนึ่งนะเออตอนนั้นนี่สวดอภิธรรมมาเจ็ดวันนะตอนนี้จะให้สวดอภิธรรมเออแค่แค่วันเดียวแล้วเผาเลยนะแกถอยศพไปตั้งศาลาสวดอภิธรรมใหม่นะอย่าเพิ่งขึ้นเมรุนะผีจะขึ้นเมรุอยู่แล้วฮะจะเผาจะขึ้นกองฟอนอยู่แล้วนะฮะจะให้ถอนเอกสารไปยื่นใหม่ เขาก็คงมองนะฮะกองทุนก็บอกว่ามันจะเลอะเทอะนะอะไรที่ยื่นใหม่นะฮะก็ยื่นใหม่ไปอะไรที่ยื่นเก่าแล้วมันจะถึงเส้นตายก็พิจารณาไปนะก็ว่ากันไปนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดกรณี ที่เอ่อยี่สิบเอ็ดแชร์ในยื่นเอกสารนี่ก็แปลกนะรัฐบาล shutdown นะแต่แก้เอกสารกันยันเลยผมว่าจริงๆเนี่ยเรื่อง shutdown เนี่ยนะฮะผมว่ามันเป็นอาจจะเป็น shutdown การละคร คือ shutdown ไปงั้นแหละ ไอ้หน่วยงานที่ยังทำหน้าที่อยู่เนี่ยเขาก็ทำไปเช่น เซกเนี่ยนะฮะเขาก็ยังทำงานอยู่นะเท่าที่ดูเนี่ย คือไอ้หน่วยงานที่พิจารณา อี ที เอฟ เนี่ยบอกว่าไม่ต้องหยุด อย่างอื่นหยุดไปหยุดไปเลยนะฮะแต่เอ่อ อี ที เอฟ คริปโตเนี่ยทำงานต่อนะยังได้เงินเดือนจ้างต่อเอาไอ้คนที่อยู่ในแผนกที่มันเป็นข้าราชการประจำเอามาทำไอ้คนที่เป็นพวกอัตราจ้างก็ออกไปก่อนนะฮะอ่านี่ก็อาจจะเป็นการวางแผนของคุณพอแอดกินโดยที่เราไม่รู้ใช่ไหม เอา คือทำอาจจะเอาภาษีเนี่ยมามา มามากบข่าวนะภาษีทรัมป์มากบข่าวมากบหลายเรื่องฮะหลายคนก็บอกว่ามากบหลายเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเอาไอ้ shutdown เนี่ยมากบข่าวว่าเอ้ยหน่วยงานและการไม่ทำงานนะเออเอกไอ้ ไอ้ตัว อี ที เอฟ เนี่ยคงไม่มาง่ายๆแล้วก็เหมือนตัว เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะที่ทุกคนคิดว่าคดีไม่จบไม่ขึ้นนั่นแหละนะฮะคิดแบบเดียวกันนะพอคิดแบบเดียวกันก็คือ คิดว่ารัฐบาล shutdown คงไม่คงไม่อนุมัติเดี๋ยวนี้นะฮะผลสุดท้ายเป็นไงฮะอนุมัติตอน shutdown นั่นแหละนะอันนี้ก็อาจจะเป็นมุกเดียวกันกับไอ้ครั้งที่แล้วอ่ะครั้งที่แล้วก็แบบเนี้ยนะฮะก็คือคดีไม่จบไม่ขึ้นผลสุดท้ายขึ้นก่อนคดีจบปีหนึ่งนะอันนี้ก็เหมือนกันนะก็รอดูนะเพราะว่าเอกสารเนี่ยคือถ้าเกิดไม่ทำงานเนี่ยมันไม่มีเอกสารยื่นถี่ยิบถี่ยิบอย่างเงี้ย ผมเห็นเอกสารแก้เนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่สิบแล้วนะวันศุกร์อ่ะผมเห็นนะฮะ S ขีดหนึ่งบ้างอะไรบ้างนะฮะยื่นกันถี่ยิบเลยแสดงว่าเจ้าหน้าที่ยังทำงานอยู่ ไม่ทำงานอยู่จะยื่นอะไรกันถี่ขนาดนี้ใช่ไหมฮะแสดงว่าก็อาจจะใกล้เร็วๆนี้แหละ นะก็ดูกันไปอันนี้ก็เป็นข่าวฮะ หลายคนก็เลยบอกว่าเป็นข่าวลือหรือเปล่านะเออว่าไอเนี่ยไม่ใช่ข่าวลือนะ Coinbase list บี เอ็น บี เนี่ยเพราะว่าตัว Coinbase เป็นคนลงข่าวเองแต่ไอ้ข่าวลือที่บอกว่าคุณ ซี แซด ได้รับใบ ได้รับอภัยโทษเนี่ยหลายคนก็เลยมองว่าน่าจะน่าจะจริงนะน่าจะจริงอันนี้ Coinbase ลงเองเลยฮะเพิ่มสินทรัพย์ บี เอ็น บี เข้ามาในการซื้อขายในแพลตฟอร์มนะอันนี้เป็นข่าวจริงนะหลายคนบอกว่าเอ๊ะ อ่าเป็นข่าว fake news ไหม คือต้องบอกงี้ คือผมเนี่ยพยายามจะกรองข่าวให้นะเออว่าอันไหน fake news อันไหนมันไม่น่าเชื่อถือนะคือบางทีเนี่ยถามว่า ไอ้ fake news เนี่ยบางทีก็ไม่ใช่มาจากเราก็มาจากแพลตฟอร์มที่มีไอ้เครื่องหมายสีทองเนี่ยบางทีเราก็ว่าเขาไม่ได้หรอกนะฮะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นต้นทางเขาก็ใช้วิจารณญาณพอสมควรแล้วเราก็ต้องใช้วิจารณญาณเองแต่อันไหนที่ผมไม่มั่นใจผมก็จะให้ตัว เอ ไอ ของ Twitter เนี่ยตรวจสอบให้ ถ้าเขาตรวจสอบว่าใช่ก็ใช่อะเพราะว่าเขาตรวจสอบข่าวเนี่ยเขาดูในแพลตฟอร์มนั้นทั้งหมด ฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เรื่อง fake news แต่มันมีการคิดว่าถ้าเกิดมัน list เนี่ยแสดงว่าไอ้ปัญหาทางกฎหมายมันก็จบแล้วสิเหมือน เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะ Coinbase ก็เพิ่ง list เอ็กซ์ อาร์ พี เมื่อ เอ่อเมื่อเมษา ใช่ไหมฮะเมื่อเมษาฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเอ่อคดีเนี่ยหรือปัญหาทางกฎหมายเนี่ยมันจบ ตัว Coinbase ถึงจะ list เป็นกระดานที่ค่อนข้างเคร่งครัดนะฉะนั้นก็ต้องดูกันไปนะฮะหลายคนก็บอกว่าลูน่าจะเป็นรายต่อไปไหมนะถ้าเกิดคดีจบเห็นไหม เออไม่แน่นะคุณซีแซดกับโดคอนอาจจะได้รับการอภัยโทษพร้อมกันก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ เออไหนๆทำจะอภัยโทษแล้วนะก็อภัยโทษโดไปด้วยซะเลยสินะฮะเอามันทั้งคู่เลยนะทั้งคุณซีแซดโดคอนด้วยมันก็จะคล้ายๆอย่างเงี้ยคือ เหรียญมันเหรียญมันเข้าสามเหลี่ยมใหญ่อะใครจะไปรู้ว่ามันจะมีข่าวมาทำให้ขึ้นใช่ไหม เออเราก็ไม่รู้หรอกคือหนึ่งเราไม่คาดฝันหรอกว่า เอ็กซ์ อาร์ พี มันจะขึ้นก่อนคดีจบใช่ไหมเราก็ไม่ฝันหรอกว่าไอเหรียญนี้มันจะขึ้นนะเพราะมันอยู่ดีๆไอ้ตัว Grayscale ก็มา list เหรียญนี้เข้าไปในกองทุนอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ขึ้นเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า มีหน้าที่เดียวอดทนให้ได้ฮะให้มันเนี่ยถ้าเกิดมันรากมะม่วงเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีใช่ไหมฮะที่เราจะได้ของถูกใช่ไหมดีกว่าคุณไปปีนเป็นนั่งร้านให้เขาอะนะฮะโค้ดไอวานเนี่ยเก็บตอนถูกนะแล้วเราก็มาเป็นนั่งร้านราคาให้เขาอะตอนเนี้ยคุณอยู่ตอนฐานเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีคือได้ราคาถูกนั่นเองนะก็ดูดูกันไปนะฮะ อ่านี่ก็ว่ากันไปนะส่วนทรัมป์เองอ่ะก็อันนี้เป็นทรัมป์ซับนะที่เกี่ยวข้องกับทรัมป์เองนี่ก็มีการที่จะรวบรวมนะฮะเออการใช้จ่ายด้วย Dogecoin นะก็ดูกันไปนะฮะการชำระเงินข้ามพรมแดน อืม ก็ดูดูกันไปฮะเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยผมก็เชื่อว่าม็อบนะเออไม่ใช่ม็อบบ้านเรานะฮะม็อบ Binance นะฮะก็คงจะประท้วงกันอะไรกันอย่างที่บอกฮะ คือคือผมก็เข้าใจนะเขาเสียแบบไม่ค่อยแฟร์ คือถ้าเสียแล้วมัน stop loss นี่ไม่มีใครด่าหรอกนะฮะแต่เสียแล้ว stop loss ไม่ทำงานเนี่ยอันเนี้ยคนก็ค่อนข้างวิจารณ์กันเยอะว่ามันเป็นความบกพร่องผิดพลาดนะฮะที่เอ่อการ stop loss เนี่ยนะฮะที่เขาตั้งค่าไว้คือเขามีค่าความเสี่ยงไง พอเขามีค่าความเสี่ยงเนี่ยคุณไม่ตัด stop loss ให้เขาอ่ะ มันเขาเรียกมัน error แล้วมันก็ error พร้อมๆกันจนมันล้างพอร์ตคือมันไม่ใช่ล้างพอร์ตมันล้างบัญชี มันบางคนเนี่ยเขาก็บ่นนะเขา ดี ซี เอ เหรียญไว้เยอะแยะมากมายแล้วก็มาเทรด future ปั๊บหายหมดเลยไอ้ที่สะสมมาสี่ปีที่ได้ราคาถูกหายหมดเลยแต่หลายคนก็บอกว่ามันก็เหมือนเป็นการแกล้งกันนะเป็นการแกล้งให้เกิดวิกฤตเหมือนโควิดไอ้ช่วงโควิดก็ทุบแบบนี้แหละ นะทุบตายกันระเนระนาดนะฮะผลสุดท้ายก็หักหัวกลับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นยาวเลยมันเหมือนเป็นการเอ่อทำลายล้างรายย่อยที่เคย ดี ซี เอ ไว้ในช่วงราคาถูก อย่างที่บอกมันจะมีอยู่แค่ สองสาม คนเท่านั้นแหละที่ไม่ค่อยไม่ได้สนใจอะไรเลย คือพวกแรกเลยคือซื้อแล้วลืมไปเลยไม่สนใจใช่ไหมฮะอีกอันนึงคือหลับไม่รู้เรื่องนะเหมือนผมอะตื่นขึ้นมาอะไรวะนะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมอีกพวกนึงคืออ๋อไม่ได้ตามข่าวเลยสรุปว่าเกิดอะไรขึ้นวะนะฉะนั้นก็จะมีพวกนี้ที่ไม่ได้ขายพอไม่ได้ขายมือมันไม่ลั่นแต่ถ้าเกิดเฝ้าพอเฝ้ากราฟเฝ้าพอร์ตเนี่ยนะฮะมือลั่นหมดอะ เห็นขนาดนี้มือลั่นทุกคนนะฮะถ้าเกิดเห็นแบบมันทุบ แหลกลานขนาดนี้มือลั่น ถึงจะ spot ก็ spot เถอะมือลั่นทุกคนนะเพราะว่าผมเคยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เขาเรียกว่าเอ่อโมหะโมหะมันจับอะนะฮะมันมีกิเลสสารพัดทุกอย่างมันประเดประดังมาพร้อมๆกันในช่วงตัดสินใจผมก็เลยตั้งชื่อนะอารมณ์พวกนี้ว่าเรากำลังจะซื้อเพราะโลภขายเพราะกลัว ซื้อเนี่ยไอ้ซื้อตอนมันโลภนะนะเออเพราะโลภเลยเลยซื้อนะขายตอนกลัวไม่ได้ขายเพราะกำไรนะขายเพราะกลัวฉะนั้นแล้วเนี่ยวาฬเขาก็ใช้ความกลัวพวกนี้มาทำให้เราเนี่ยขายมันแต่คนที่ไม่ได้ขายเนี่ยนะฮะไอ้ช่วงที่มันตกหรือไม่ได้ซื้อเพิ่มก็คือ เกิดอะไรขึ้นวะนะเหมือนผมอะตื่นขึ้นมาอะไรวะนะไม่รู้เรื่องเลยนะฮะตื่นขึ้นมาอีกทีอะไรมันมันพินาศวอดวายอะไรกันขนาดนี้นะฮะก็ว่ากันไปสำหรับเออข่าวสารประจำวันนี้นะก็ต้องรอลุ้นฮะ นะว่ามันจะมีการมิ้น stablecoin แบบมโหฬารขนาดนี้ไหม สมมติอะถ้าเกิดทุกอย่างมันพร้อม ธนาคารพร้อม แพลตฟอร์มชำระเงินพร้อม Mastercard พร้อม Visa พร้อมนะ stablecoin มาอ้าว stablecoin มาความต้องการพันธบัตรรัฐบาลมา คุณคิดว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่ในแพลตฟอร์มชำระเงินหรือ payment เนี่ยเขาวิ่งเข้าสู่ตลาดคริปโต stablecoin เนี่ยไอ้ market มันจะโตขนาดไหน คืออย่าลืมนะฮะว่าไอ้ตัวดอลลาร์เนี่ยนะฮะที่มันมีการปริ้นไปในระบบเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะ แต่นะฮะระบบ payment ต่างๆเนี่ยที่มันมันมีวงเงินของเขาอีกต่างหากถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยคุณเอาไอ้ market นะฮะ market ของพวกจำนวนเงินของทุกๆบริษัทเนี่ยเช่น Payment เนี่ยนะ PayPal Mastercard นะ Visa นะสารพัดนะฮะลิปปง Ripple อะไรพวกนี้เอามารวมๆกันเนี่ยคุณคิดว่า stablecoin ที่มันจะทะลุจักรวาลไปขนาดไหน ผมว่าทรัมป์เนี่ยเขาได้ตัวเลขแล้วล่ะเพราะเขามีนักวิเคราะห์ที่แบบ professional นะฮะในการรวบรวมข้อมูลแล้วผมก็เชื่อว่าคุณสกอตต์เบเซนต์เนี่ยเห็นตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะเขาบอกเองว่าความต้องการนะเออพันธบัตรรัฐบาลระยะแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงเจ็ด trillion ไอ้นี่ระยะแรกนะยังไม่นับระยะถัดไปนะแค่ระยะสั้นนะฮะเออต้องการขนาดนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนก็มองนะว่าตอนนี้รอไอ้ stablecoin เนี่ยมันจะออกฤทธิ์เมื่อไหร่เพราะว่ามันเหมือนยื้อกันกับพวกธนาคารน่ะเพราะเพราะธนาคารเนี่ยนะเขาท้วงอย่างนี้กฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าผู้ออก stablecoin เนี่ยไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยได้แต่มันไม่ห้ามไอ้ตัวแพลตฟอร์มที่สามคือคุณนึกออกไหมสมมุตินะฮะผมเป็นบริษัท Ripple ผู้ออก stablecoin เนี่ยนะออก stablecoin ไปเนี่ยนะฮะเขาห้ามเฉพาะผู้ออกนะในการจ่ายดอกแต่เขาไม่ได้ห้ามนะฮะไอ้บริษัท Exchange อ่ะที่หรือแพลตฟอร์มอื่นอ่ะให้จ่ายดอกได้ธนาคารเลยบอกว่าทำอย่างนี้เนี่ยธนาคารจะเดือดร้อนนะอารมณ์มันจะคล้ายๆกับลูน่าที่มีคนถอนเงิน fiat นะฮะมาฝากดอกเอ่อในโปรเจกต์ Ather นะฮะที่จ่ายดอกเนี่ยประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าธนาคารอีกมากกว่าเงินฝากประจำอีกมันก็เลยทำให้เอ่อตลาด Luna C หรือ Luna C เนี่ยขึ้นมาเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกนะของ Coin Market Cap นั่นคือสาเหตุนะฮะเพราะว่าจ่ายดอก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยบอกไงว่าตัว Luna C เองเนี่ยนะฮะทำตัวเด่นตอนนั้นเป็น Luna นะทำตัวเด่นมากเลยก็โดนโดนซะเลยนะเป็นอย่างที่บอกครับถ้าเป็นใครใครเสียประโยชน์เขาก็ลงขันนะมันก็เลยเกิดนะการโจมตีในลักษณะนั้นแต่ผลสุดท้ายก็จับมือใครดมไม่ได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันไปนะฮะว่าตอนนี้เออไอเรื่อง stablecoin นี่มันมันถูกกฎหมายแล้วใช่ไหมฮะแล้วรัฐบาลนี่ก็สนับสนุนด้วยฉะนั้นเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยพร้อมไม่พร้อมก็ต้องเข้าลงสนามนี้นะคุณจะสร้างขึ้นเองแบบ PayPal แบบเนี้ยหรือคุณจะซื้อของเก่าแล้วเอามาปัดฝุ่นใหม่แบบลูน่าไหม นะอาจจะมีบริษัทบางบริษัทเขาสนใจไปซื้อกิจการในคดีล้มละลายนะฮะเอามาปัดฝุ่น Luna Sea นะฮะ ยู เอส ที ซี ใหม่ นะไหนๆก็ไหนๆนะมีชื่อติดแบรนด์อยู่แล้วนะฮะทุกคนรู้จักลูน่าอยู่แล้วแม้กระทั่งแม่บ้านใช่ไหมเออลูน่าล่มไม่มีใครไม่รู้จัก Luna Sea ไม่ต้องทำการตลาดใหม่นะฮะเออถ้าเกิดคุณไปซื้อกิจการมาปัดฝุ่นใหม่ใช่ไหมทำให้มันดีนี่เออไม่ต้องทำการตลาดอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะแล้วก็เออเอามาแล้วก็ระบบอะไรมันก็ดีอยู่แล้วก็เอามาปัดฝุ่นให้มันเรียบร้อยเข้าอะไรเข้ามันก็น่าสนใจฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความมีคนสนใจอยู่แต่เราไม่รู้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็ถือว่ากาวนะเพราะว่ายังไม่มีข้อเท็จจริงนะฮะแต่ก็น่าคิดอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ มันก็น่าสนใจอะเอาง่ายๆอะแบรนด์ ไอ้แบรนด์ ยู เอส เนี่ยนะฮะเป็นที่รู้จัก นะคุณสมมตินะถ้าเกิดคุณเป็นประธานาธิบดีหรือคุณเป็นเป็นคนที่มีอำนาจเนี่ยนะหรือเป็นบริษัทดังๆเนี่ยคุณมาซื้อกิจการนี้เนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยข้าคือนะอัศวินขี่ม้าขาวนะจะกอบกู้ Luna Sea ให้กับชุมชนคริปโตนะเพื่อทำให้ชุมชนที่มันดีมาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปเถอะนะฮะคนก็บอกโอ้นะเทพมาโปรดนะสรรเสริญเยินยอเป็นพระเจ้าเลยนะไอ้พวกชุมชน Luna Sea ก็แตกแล้วข่าวเท่านั้นแหละพุ่งกระจายเลยนี่ข่าวนะเออถ้าสมมตินะถ้ามันเป็นข่าวนะเออมันก็พุ่งกระจายเลยประกอบกับนะเอ่อข้อถัดมาก็คือหนึ่ง Luna Sea ไม่ต้องทำการตลาดใหม่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะสอง Stablecoin Luna Sea ก็เป็นที่รู้จักของโลกอยู่แล้วนะฮะ เอ่อถ้าเกิดคุณมาซื้ออีกการคุณแทบจะไม่ต้องทำค่าโฆษณาเลยเพราะอะไรอย่างที่ผมเคยบอกไงใช้ดราม่าศาสตร์ก็เหมือนดราม่าวงการพระ เห็นไหมเนี่ยทฤษฎีดราม่าศาสตร์นะคือมันเกิดดราม่าพอดราม่าปั๊บเนี่ยนะฮะ ช่องทุกช่องแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มพร้อมที่จะทำข่าวคุณโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาเลย เออนะคือเกิดดราม่าศาสตร์ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเอ่อถ้าเกิดคุณมาซื้อใช่ไหมฮะโอ้โหบริษัทนี้นะเออมาซื้อ กิจการที่มันเจ๊งกระบกมาแล้วมาปัดฝุ่นนี่นะถือว่าแจ๋วนะแล้วก็เออเขาก็เอาชื่อของบริษัทนั้นไปทำข่าวโดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อพื้นที่ข่าว คนอื่นน่ะนะฮะเขาก็ทำข่าวให้คุณไปทุกแพลตฟอร์มเออนี่ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะน่าจะนี่ขายของนะเนี่ยนะเผื่อจะมีบริษัท อะไรนะเออของทรัมป์มีเดียทรัมป์ซับนะหรือทรัมป์ อะไรนะของอีริกนะเผื่อมาสนใจ Luna Sea บอกเออความเห็นนี่น่าสนใจนะเผื่อเขาแอบฟังคลิปผมอยู่นะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อทาง เอ่อทาง YouTube เนี่ยนะฮะเขามีศัพท์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ ผมก็เลยบอกว่าต่อไปนี่ผมพูดอะไรเนี่ยนะครับผมต้องไม่ทำให้วานมันตื่นนะเดี๋ยวไก่จะตื่นฉะนั้นนี่ต้องพูดอะไรที่มันมีอยู่ในเฉพาะภาษาไทยนะเพราะว่าภาษาอังกฤษแปลไปนี่มันอาจจะ <laughs> อะไรนะเป็นอีกคำพูดหนึ่ง มันก็เหมือนเอ่อคำคำภาษาไทยกับฝรั่งเนี่ยไม่รู้เรื่องเขาเรียกว่าอะไรคำแสลงบ้างหรือสุภาษิตไทยที่ฝรั่งไม่มีอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องพยายามพูดอะไรที่มันแปลเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้มีนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าทาง YouTube เนี่ยเขามาขอให้แปลเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะผมก็รู้สึกจะอนุญาตเข้าไปมั้ง นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ก็เลยต้องพูดไปเผื่อนะฮะตระกูลทรัมป์เขามาฟังอยู่เขาจะแบบเออไอเดียดีนะเนี่ยนะฮะน่าสนใจนะเนี่ยซื้อมาปัดฝุ่นนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะถือว่าเป็น <coughs> ความกาวส่วนตัวนะคุณก็ลองไปคิดต่อยอดเอาเองว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่อย่างที่บอกฮะ ฟังแล้วนะฮะก็มีจักรยานในการรับชมนะเออมีจักรยานก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะฮะก็มีจักรยานในการรับชมนะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ